สบายดีสบายดี รอบเช้ามาแล้วรอบเช้ามาแล้ว
คันมันกินเหล้าหลายเลย
ทักทายสบายดีลูกค้าเนาะ เลี้ยงกินข้าวธรรมดามันก็คือมาบ้านเฮา
เนอะคือมาบ้านเนี่ย พวกนี้มัน สิบ่เป็นอย่างง่ายเด้ มันกินมันกินอะไร โอ้โหไม่ได้เป็นพระเอกในหนังเรื่องนี้
เป็นนักคือมาสวายแท้เลยนะ ฮะ
กักตัว
กักตัวบ่
เขาบอกปล่อยให้มา
ว้าย ถอยได้คันว่ากักตัวนะ
เขา เขากักเขากักเขากักตัวไว้เฮือนเขายังบ่ปล่อยมา
ยินวะ
ได้หรอ
บุมีนัดกันเลยมาสาย
เออ
คนละคนมีนัดมาเศร้า
ไม่ไม่นัดมาเต่าเออบอกบอกไม่มีนัด
เออม่วน ม่วนม่วนนี่ขี้รักได้ม่วนนี่เนาะเนี่ย อันนั้นมาได้แล้วลูกชายมานำแล้วเบิด
นัด นัดผู้เดียวเลยเราอะ
เบิดสภาพเบิดสภาพบ่มี <laughs> บ่มีอย่างมือนี่
เห็นว่า คนที่ไหนก็
เอารถใส่ฝุ่นเอารถใส่ฝุ่น
รู้ปัญหาเจ้าของพี่ได้
ว่า
แทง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 
ไอ้นี่ได้เป็นคนรายงานไหน
โอ้แล้วผมน้อยนี่บ่
จัก
ผมมือตายใหญ่แทงอย่างเดียวอ่ะ
หนูว่าหนูว่าบ่จักได้ว่ะ
คันแล้วเนี่ย สองสี่ห้า ห้าคันห้าคัน คันน่ะ ไม่ต้องเลี้ยวเลย <laughs> หมดจะปาบแล้วกูมือนี่ลูกชายมันคุมแล้วเบิดแหละคนเฮาน่ะ
เออ เออ
สิอีได้ติ
อืม
เดี๋ยวอ่าอ่าอ่าโอ้ย
เอาลงไปไหนสิถูก
โอ้ กินยาทั้งมือละ
ว้ายว่าคือเพิ่นบ่เคยสูบนี่
เป็นหวัดหน่อย
เอาขึ้นไปขึ้นไป
ไหน
กูขึ้นแทงเลยขึ้นไป
เอา ลงไปพี่
ไปใส่แว่นขาวนะกว่าเออเดี๋ยวก็เว้นหุ่งเนี่ยพลาดรถพลาดล่างล่ะ
อันเด่นแว่นดำมันกูใส่แว่นขาวบัดนี้
โอ้
มันก็เสียเงินอีกนะมันไม่เงินซื้อมา
ยันมึงตกรถตกล่างแหลมบ่เห็นหุ่งเนาะ
ในเมื่อยามใส่จะเกลือหรือบ่มันใส่ตันหรือบ่
โอ้ยให้มันตันไปโลด
อ่า
เอ๊ะใส่ก็ได้ยินกับมือนี่
นั่นดิ
เห็นบ่โอ้
แทงไว้แทงไว้
มือหลังเงินหาคนเว้าใส่เจ้านะ เจ้าไปนั่งไก่นุ่งบอกบอกหัวเงามา
ฮันดิ
แล้วว่า ตรงที่ได้หาคนบอก
หาลายเผากันจริงละ
เอาอันนี้ได้กับกูได้เป็นคนเว้าหัวย่างออกมา
เอาไหมเอาไหม
แล้วเขาก็ว่าบ่ได้อะ
โอ้ ลายบ้าไป
ตรงที่ได้พอว่าแม่นบ่อยู่ดิ
เทมันถึกช่องเจ้าของนะมันถึกช่องคนอื่นนะ
แต่บาดนี้ตกมามือใหม่เพิ่นปิด ท่านปากลุงมองถึงใจ
เอาทั้งท้ายทั้งท้าย
เป็นเป็นเองที่
ลูกค้ามาจากหอลำไส้เนาะทั้งเมืองสกลเฮาเนาะ จังหวัดสกลนคร
ย้อนแสงก็เห็นไปเลยนี่
แล้ว ก็ก็พางท้ายไปซื่อดีละ <laughs> มันไม่ได้สนแต่ค่อยมาตกใจกล้องค่อยนะ
คนรักตายผมจะเป็นคนรักตาย
เพราะมันปั๊มอัตโนมัติ
โอ้ยเงียบเนาะมันนี่เนาะ
เป็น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 ขึ้นผู้ในแพ้เฮาได้ความไปหา
ไหน
แม่นแหละปีดปีดนั่นแหละนะ
โอ้นั่นน่ะ เจ๊ไล่ออกมาตั้งแต่มันต้องอ่ะ แค่ค่อยขึ้นเลย มองพยัก
อ่ะครบไปคันไหม
นั่นตัว ลำดาบลงมาได้บัตร
รับไปเจอเอ้
รถหัวอาหารนะก็แล่นไวเนาะ
แต่ปูงรับไปรับให้มึงในบ้านนี่นะ
หัวอาหารนะ
วิทคิวเราเราหาทางไปแล้วพู อันเด ตีนเขี้ยไปเองไม่ได้ว้าว ควรนะคนบัดประสิทธิภาพจะมาใกล้กัน ดูไกลๆก็ได้
หัวอาหารมันก็มาตั้มรถไอ้ผลไม้เนาะ
มันแล่นเร็วอีหลีเนาะ
พอเวลาเดี๋ยวนี้
ปานจรวด
เดี๋ยวไปเหยียบเต็มที่แล้วเนี่ย
แต่มันเอียงตันหนาเรียบร้อยที่กองมัน
ว่าต้องเอาแล้ว
เอาลงมาก่อนที่ว่าจะตกมันหอนบ่ยังลงอ่ะนะ
แล้วก็รถผลไม้อะไรมาเห็นมาหอย
บ่
โอ้ย
พอแห้งหนักกว่าเหรอ
จักรถส่งของรถเป็นรถตู้เลยฮะ
อีนี่คือการแทงเข่าเนาะ
รถอัน
เออ
แทง
นั้นนี่
เอาแท้
บ่เข่าโถมน้ำลายใช่
แม่นบ่
เห็นมันจะได้ลากมา
ก็จะได้สู้ดีแท้
รถอัน
โอ้รถนั่นบ่ได้นี่
เออ
รถอันบริษัทเขาบักตั้ม
รถจะได้ลากมาน่ะส่งของกันนี่ล่ะเบตเตอร์ลิสนั่นแหละ
กองนี้กองเอเล่อยู่
ไปขึ้นไปแล้วมันตั้มมันมันตั้มมันก็อยู่
ท้องฟ้ามันสวยงามครับแต่ว่า
รถบริษัทไป
ขี้เมฆนี่
จะได้ลากมาไว้
ชุดยอดเลยเว้ยบ่มีวังลงมาลงซะ
ลมมาแห้งลมแห้งโพด
เออ เจริญแล้วเหมือนผม
เอาเหยาะเขานั่น
ตำกระจกเจ้าของได้ถ้ากระจกไม่ได้
อ้าวแข้งอยู่นี่ยังบ่มี
ว้าย มันฟิตเลย เอาไป บ่มีลงเลยเนาะ
คันคันที่ใดก็บอก
ใส่ใจนะบ่มีลงเลยเนาะ
ลงมา มากับเรา
เอาลงมาจนหมายเอาลงมา มามาสิแกะนี่จนหมายนะมา แลบใช่บ่
ไปพันไปพันมาเลย
ห่อคักไปอย่างแลบป่ะ แบ่งพันบ่
สองหมื่น
ให้เหยื่อดิเอา
เออของทานเป็นทุทีปเด้อเด้อ
วัดวัดวัด
หลักฐานหลักฐาน
ติดสินบนแล้วเขาเนี่ย
เห็นไหมหลักฐานซ่อนข้างใน
คันกูบ่เห็นนี่ก็ลอยแล้วได้อหั่น
ถมไว้ถมไว้ อย่านิ่งอย่านิ่ง
อย่าบอกเด้อมาน้ำหลังเมื่อพร้อมหมู่นะเด้อกินเปรียบกันเด้อ มาน้ำหลังก็ต้องเมื่อน้ำหลังนี่
น้ำหลังใช้ยังมาทันหลังเด้อ
เออเขาย่าเมื่อพบเมื่อพร้อมกันกับหมู่มันบ่ได้ มาพิษกันนะสองชั่วโมงผู้มาเขาย่าเมื่อเมื่อพร้อมกันนะเช้า กินเปรียบกัน
ที่มาอีกอ่ะ
ฮันเด
โอ้มันต้องกดก่อน ว่ารักษาตาเขาสักก่อน
แม่แม่เรียบร้อยแล้วนะ
แต่กดอยู่หั่นแหล้วกูบ่ได้กินเหล้ากูกินเบียร์ดอกหวะ
มันกินเหล้ากินเบียร์เอา มันเป็นยัง
เพราะว่า อันมันกินยังแต่ก็ได้ดอกซ้ำซาเหล้าก็เบียร์นะ
เอาร่างกายไปก่อนเนาะ
อ่าที่กันไปแล้วครับมัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะขอขอบคุณขอบใจเป็นอย่างนนตาพางกินยาแก้โอ้ยบึ้งเดียวเท่ารถ
แล้วนะ ปล่อยไว้เถอะ
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยไปไป แบ่งเอาแบ่งเอาลาวนะ เออไป เอา โว้ยกูจับงัดขึ้นทันเลยเนาะ อืมเอาเบิดแล้วเบิดแล้วบาท